จะสลับขั้วทำไมมันเหลวไหลนะเว้ย โอ้โห ล่าสุดลิเวอร์พูลสายหน้าสายหัวสายหมดเลยนะครับ ที่บอกว่าดีลสลับขั้วหลุยส์ดิอาซกับราฟินญ่าของบาร์ซ่าเนี่ยมันเหลวไหลนะครับ อือหือ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับ บอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่ตอบรับข้อเสนอแลกตัวระหว่างหลุยส์ดิอาซกับราฟินญ่าของบาร์ซ่านะ หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวจากฝั่งสเปนบอกว่าเป็นข้อเสนอจากทางฝั่งบาร์ซ่าเองที่อยากได้ตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีมนะครับ หลุยส์ดิอาซกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยในช่วงเวลานี้และกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆลิเวอร์พูลไปแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาจากปอร์โต้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสี่ เกมรวมทุกรายการนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งยิงคนเดียว สอง ประตูพาโคลัมเบียแซงชนะบราซิล สองหนึ่ง ในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ผลงานของหลุยส์ดิอาซเนี่ยสวนทางกับราฟินญาที่กำลังตกที่นั่งลำบากในทีมของชาบี้นันเดสมากๆ หลังย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง จึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลจะต้องพอใจกับข้อเสนอของบาร์ซ่าในครั้งนี้นะครับ โอ้โห นั่นเลยครับ จะแลกทำไมครับ ราฟินญากับหลุยส์ดิอาซเนี่ยตอนนี้ฟอร์มคนละแบบคนละโอ้โหละระดับเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใน ความคิดเห็นของแต่ละคนจะมองยังไงนะ จากว่าลิเวอร์พูลจะสลับขั้วระหว่างราฟินญากับหลุยส์ดิอาซเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ บางคนก็อยากจะได้ราฟินญาบางคนก็อยากจะไม่สลับ อยากจะมีหลุยส์ดิอาซต่อไปยาวๆเลยนะ โอ้ต้องมาตามนะครับผม จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม